สวัสดีครับผมอาชีนะครับ
สวัสดีครับ ผมตั้นนะครับ
พบกับช่องใหม่ของเรานะครับ ชื่อช่องว่า ChiTon พาซน Channel
เย้ วันนี้เราจะมารีวิว Snakeboard และสอนเล่น Snakeboard เบื้องต้นนะครับ
เพื่อนๆรู้จัก Snakeboard ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีเล่นแล้ว พากันไปรู้จัก Snakeboard กันนะครับ เราไปรับชมกันเลย เย้
เย้
นี่นะคะ Snakeboard ที่ผมจะมาใช้รีวิวในวันนี้นะครับ นี่
ซื้อมาจากที่ดีแคทลอนราคา 1,000 บาทนะครับ
อันนี้นะครับ น้ำหนักเบา น้ำหนักเพียง 2 กิโลเท่านั้นเองครับ แล้วอันนี้รับน้ำหนักคนขึ้นไปยืนได้เกือบๆ100 กิโลนะครับ แล้วอันนี้นะครับล้อของมันทนทานมากเลยนะครับ มันไม่เบี้ยวง่าย ถ้าสมมุติว่าบางยี่ห้อ ล้อมันเบี้ยวง่ายครับ มันจะทำให้เวลาขับเคลื่อนนะครับ มันจะขับเคลื่อนไม่สะดวก แล้วก็บางครั้งอาจจะเล่นไม่ได้ครับ อาจจะพังไปเลย เอานะครับ ผมจะมาสอนการเล่น Snakeboard นะครับ ขั้นแรกก็ ฝึกทรงตัวให้ได้ครับ วิธีขึ้นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือกดอันนี้ล้อหน้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เข็นตรงนี้นะครับ 2 ทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาครับ แล้วตอนแรกให้ทรงตัวให้ได้นานที่สุดนะครับ อย่างนี้ครับ ทรงตัวให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาไอ ตัวนี้นะครับ ถ้าคนถนัดเท้าขวาก็มาเล่นเท้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคนถนัดเท้าซ้ายก็มาเล่นตรงฝั่งนี้นะครับ ไม่งั้นเวลาเล่นจะไม่ถนัดนะครับ ผมถนัดเท้าซ้ายก็เลยมาเล่นฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่เราฝึกทรงตัวได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาฝึกส่ายกันนะครับ ทำอย่างนี้ครับ เราขึ้นได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เรา ส่ายอย่างนี้ครับ ขึ้น ลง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  อย่างนี้ครับ ให้คล่องครับ แรกๆอาจจะส่ายยังไม่ได้ครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆก็จะได้เองครับ เสร็จแล้ววิธีการเลี้ยวนะครับ ให้กดขาหน้าตรงนี้นะครับ ทิ้งน้ำหนักไปมันก็จะเลี้ยวเองครับ หรือไม่ก็บิดตัวให้มันไปก็ได้ครับ นี่ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเล่น Snakeboard ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ